กลางกลางตาย เฮ้ย ตาย โอ้โห
โอ้ครับผม
ระยะนี้ต้องให้ปืนนี้จริง
ยิงทั้งเกมนะทำคลิปปะเนี่ย
เอาไปเลยครับหนึ่งติ๊ก
แผนเราคืออะไรพี่
เราเคยมีแบบแผนด้วยเหรอ
<laughs> เคยมีด้วย
มันเคยมี
มีเป็นบางครั้งตามสถานการณ์ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นปืนนี้แล้วจะหมดวันแล้วไอเค ลองมาขายอีกรอบ จะไม่รู้จะได้ซื้อไหมนะ
บ้านเดียว
ไม่ต้องห่วงครับไอเคหมดยังมีปืนอื่นสำรองอยู่ กลางกลางตาย เฮ้ยไปยาวไปยาวเยอะพี่ เฮ้ย ไอเคยิงไม่โดนแต่พกยิงโดน ไปทางยาวตัวหนึ่ง โอ้โห อยู่นะพี่อยู่ยาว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 กับข้างบน บนบ้าน เอ้ยใบบนนะพี่ข้างบนบนนั้น
เลือดเยอะ
สวย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
ผมไม่กังวลละ SK ผมจะหมดวัน แต่ยังมีเทคนาย โอ้โห ปืนคนละไอ้นี่เลยปืนหลักปืนรอง บนโดนระเบิด ลองแบบยิงเพื่อฟุกโดน ระยะการยิงเทคนายมันยิงถึงเปล่าผมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย โอ้โห
อาร์ต
เฮ้ย
ยิงไม่ตายดีกว่า
สไนโคตรเอาแต่ละคน
ไม่เอาอ่ะปืนนี่แหละเดี๋ยว เจ็บไม่ได้
โหวันนั้นไอยิงที7
บนมีสองตัว
จากยาวด้านเซฟเฮากระสุนไม่ถึงเขินเลย ตอนนี้ไม่ระแวงไปหมดแล้วไม่รู้ว่ากระสุนยิงไปถึงไหมนะครับ เทคนายนี่ผมไม่รู้ระยะยิง
ว่ายังไงอะยาวอะ
เราเข้าเหรอ
เออ
เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ no AP ใช่ไหม
ได้
เฮ้ยได้คิว
Bomb has been planted.
เฮ้ยมาวะผม โอ้โห สวยพี่สวยละ กี้ฟุกได้หัวเลย
เปิดดักยาวไว้เด็ก
เขาไม่ออกกลางแล้วไปยาวแล้ว เฮ้ยบน เหมือนจะวิ่งบนว่ะพี่
ใครอะ
โอ้โหโคตรห่างอย่างโดนระเบิดโอ้โห
เออ50ถอยด่วน
นี่ผมไม่รู้ว่าเทคนายมันยิงตรงนี้ถึงไหมนะครับ เดี๋ยวไว้ลอง พีวิท เอาไปลองพี่จะหมดวันแล้ว
โอ้เหลือ24ไม่ได้เล่น
เอาลั่นสี่มาอ๋อโอเคพี่
ยิงไม่โดนนะ
กระสุนลอยใช่ไหม อดใช้เลย
ไหนอะ
กลาง
เอาอะไรมาเอาอะไรมา
เป็นแบบ ขวามือ ขวามือ
เฮ้ยใจเย็นพี่เดี๋ยว
ครับ
หน้าบ้าน
เอาเกมบ้านแล้วมันไม่ออกบ้านเลยวะ
โอ้โหเหลือผมคนเดียวใช่ไหม
บนหัวบนหัว
บนบนบน
ขอบคุณมากครับ
เนี่ย
เดิมแล้วเดิมแล้ว น่าจะอยู่ไอ้ตรงป้ายอ่ะ
ผมเชื่อในพลังของเทคนายครับผม
เดิมแล้ว
จังหวะนี้
สองตัวนะ
<laughs> พลังเทคนาย
มาบี
โอ้โหโคตรเยอะ โอ้โห3 คนโอ้โห มาแล้วโทษพี่
กองแทง
โอ้โหมาถึงก็ได้ยิงเลยเอ้ยมาล่าง เฮ้ยพี่หลังไว้ล่าง เข้าไปแล้วนะ ไอ้ดวงไว้ล่างตาย
ปืนอย่าง
ปืนอย่างแรง
หลังตามมาไอ้
หลังบนโดมเปล่าไม่แน่ใจ
บนเหรอ
กลาง เข้าไปล่างไหม โหโทษเลยผมยิงไม่โดน
เกาะกลาง
โอ้โห ไม่โดนเลย ยิง HE ไม่โดนเลย โอ้โห แต่ต้องพึ่งเทคนายจริงๆแล้วแหละ <laughs> AC3 แล้วพี่ผมว่าแล้วมันเป็นเพราะเรา <laughs> ไม่มีแผนใช่ไหม <laughs> แผนไม่จำเป็นยาวตาย ของมันนั้นมันไม่จำเป็นสำหรับพวกเราอยู่แล้ว เฮ้ยหน้าบ้าน สวย โอ้โหพอหมดก็หมดเลย <laughs> ไหนกันเอาปืนอะไรมา
โอ้โหทอมสัน
ทอมสันโอ้โห
ปืน
ดีดนะพี่ เล่นลั่นนี่โคตรดีด
ปืนมาเฟียนิวยอร์กอะ
เป้า
<laughs> ยิงหน้าเด้ง
ซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
ร้อย โดมเคลียร์
นี่แหละรอบเนี้ยเราบุกแล้ว แผนบุก เทคไนเปิด อุ้ยประตูคู่
โอ้ ไอกองแกง
เอได้เอได้เอได้ได้เอได้เอได้เอาเลยเดี๋ยว
กอง
อันแน่
ยูบอกชอบเลยปืนโง่
ตอนสั่งเดินนะโคตรมันเลยพี่
<laughs> เออพี่
โคตรเลย
ไม่คือแบบเทคไนนี่ มาจัดๆเลยนะ ได้ทุกระยะเลยจริง พี่ระเบิดกลางเยอะพี่แต่เขาไม่ออกนะไม่ออกกลาง กันลึกปะเนี่ย เฮ้ยยาวดันซ้ายโอ้โหชอบตกกระจาย
มาไวล่างตัว
<laughs> สะบัดไปโดนเฉย อุ้ยไปล่าง เอาว่ะเอ้ยมันการไล่แบบแผนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะพี่ คือฝั่งตรงข้ามมันจะเดาทางเราไม่ออก
เดี๋ยวป้า
ว่าเราจะเล่นยังไงเพราะเรายังไม่รู้ตัวเองเลย <laughs> ว่าเราจะเล่นยังไง
เจ็บ
ตอนนี้น่าจะกำลังปั่นป่วนอยู่
วิ่งมา
ครับ เฮ้ยใน โอ้โห
มันเล่นปืน มีกระสุน
ใช่เหรอ เอ๊ะกลยุทธ์สร้างความปั่นป่วนนะ
แดง
ตีบีไหมพี่
อยู่หลังกองเขียวตัวนึงอยู่หลัง
ผมรอหน้าบีให้
เจ้า
ไม่มีระเบิดอ่ะอุ้ยหน้าบี
ติดนะ
สวย
ตัวนี้น่าจะฟรีนะ
มีไม่ฟรี
โอ้โหไม่ทัน
ไม่ทัน
<laughs> อ่ากลยุทธ์เพื่อแย่งชิงตัวฟรี <laughs> เนี่ยเราจะได้แบบรีบรีบบุกกันพี่ ลองไว้ล่างนะ
ไปล่างจะออก
ผมลองไว้ล่างเอ้ยหน้าเอไปสามแยกพี่
เข้าบีมาแล้วเพื่อนเข้าบีมาแล้ว
สามแยกรูปไปแล้ว
สองตัวสองตัว
โอ้โหจังหวะนี้ตัวฟรียังอยู่นะครับ
ตัวฟรีตัวฟรีตัวฟรีเอาตัวฟรีกัน
บีได้บีได้
โอ้กองโดด ตัวคู่ตัวคู่
เอ้ยเดี๋ยวกองแกงตัวพี่
นึกว่าไปแล้วแม่งกลับมากองแกงอีก
ตัวคู่ ตาย
เจอไว้บน
กองแกงกองแกงกองแกง
ไอ้เสียงเพื่อน อยู่ในบีอ่ะ
เอ้ยผมล็อกประตูคู่ขาดเลยพี่
เพื่อนเพื่อนเดินในบีของแกง
ดูหน้าบีทีนะพี่
หน้า
ไปสามเนี่ย
สามแยก
อยู่ผม
แยก
โอ้โห
ใจร้ายเกินไป
โอ้ครับผม
ระยะนี้ต้องให้ปืนนี้จริง
แผนเกมอะไรทำคลิปปะเนี่ย
เอาไปเลยครับหนึ่งติ๊ก
โอ้โหเดี๋ยว คอนเทนต์คอนเทนต์ <laughs> เล่นเป็นคอนเทนต์นะ
จิ้มหมดหรือจิ้มหน้า
ไอ้แต่ปืนมันดีจริงพี่ผมตั้งใจเล่นเลยนะ มันพิ้วดีเลยอะใกล้ ฟิวเหมือนเล่นแบบ
ได้บีได้บีได้บีได้
T7กับคิดคู่เลยน้ำหนักปืน คนละรูปแบบเลยระยะใกล้ความพิ้ว ของเขาดีจริงครับเทคไนต้องลอง <laughs> นี่ไม่ใช่การโฆษณา วินท้ายแล้ว
ไวล่าง ระเบิดไวล่างไม่มา
ระเบิดนะบ้าน เอ้ยอย่าลืมนะตัวฟรียังอยู่นะครับ <laughs> เพื่อใครรีบทำสกอร์นะ
เอเฟส
สวย ยาวยาวตาย เฮ้ย
เอา
เอาว่าต้องเดินแล้วต้องรีบแล้ว
หัวด้วย
อืม
<laughs> ไม่ได้แล้วอย่างงี้ตัวฟรีตัวฟรี
กลางกลางกลาง
โอ้โหไปแล้วครับโอ้ แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย <laughs> เล็งนานเพื่อความชัวร์ <laughs> โอ้โห
ให้มีจริง
กลยุทธ์ของเราได้ผลจริง
โอ้ยเองไม่ช่วยพี่
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.